สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง พ่นไอน้ำนะครับ Steam Cleaner แบรนด์ KARCHER นะครับ รุ่น เอส จี สี่ทับสี่ นะครับ มีไฟโชว์สถานะอยู่ สี่ สถานะนะครับ ไฟดวงแรกจะเป็น หม้อต้มน้ำน้ำหมดนะครับ จะขึ้นไฟแดงที่จุดนี้ ไฟที่สองจะเป็นหม้อต้มน้ำทำงานนะครับ ไฟที่สามจะเป็น หม้อพักน้ำหมดนะครับ และสุดท้ายเป็นไฟเตือน แสดงว่าเครื่องมีปัญหา เปิดฝาหม้อต้มออกนะครับ เติมน้ำใส่ลงไป ประมาณแค่หนึ่งลิตรพอ เมื่อเติมประมาณหนึ่งลิตรแล้ว ให้ทำการปิดฝาครับ หมุนให้แน่นแค่ตึงมือ การเติมน้ำในหม้อพัก โดยการหมุนฝาล็อกออกก่อน แล้วใส่กรวยกรอง แล้วเติมน้ำจนเต็ม เสียบปลั๊ก แล้วนำสายพ่นเสียบให้ตรงรูและเขี้ยว เปิดสวิตช์ต้มน้ำได้ ไฟแสดงสถานะการต้มน้ำจะส่องสว่างขึ้น รอจนเข็ม ที่หน้าปัด ขึ้นจนถึง โซนสีเหลือง ใช้เวลาในการต้มประมาณ สามถึงห้า นาที เข็มแสดงสถานะการต้มอยู่ในโซนสีเหลืองพร้อมใช้งานแล้วครับ จะมีวอลลุ่มปรับปริมาณการพ่นไอน้ำ ปรับไปทางขวาคือมากขึ้น นะครับ วอลลุ่มปรับปริมาณการพ่นน้ำ ปรับซ้ายคือน้อย ปรับขวาคือมากครับ อันนี้คือปรับน้อย อ่า ปรับมาก พร้อมใช้งานเราเปิดสวิตช์พ่นไอน้ำได้ ฝาหม้อต้มจะเป็นระบบ safety จะเป็นการหมุนฟรีไม่สามารถหมุนเปิดได้ ด้ามปืนจะมี safe lock อยู่ นะครับ ตอนนี้อยู่ใน safe lock ปลดล็อกครับ และบีบพ่น ได้ เครื่องจะทำการฟีดน้ำจากหม้อพักเข้าสู่ถังต้มเองโดยอัตโนมัติ ปริมาณน้ำในถังพักเริ่มลดลง เมื่อเลิกใช้งาน ให้ปิดสวิตช์ต้ม และทำการฉีดพ่น เพื่อเป็นการไล่ไอร้อน และแรงดันที่อยู่ในเครื่อง ต้องเทน้ำในหม้อต้มออกทิ้งให้หมด
ผมฝ่ายขายเกรียงไทย สวัสดีครับ เกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปจบครบเรื่องเครื่องมือช่าง